เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับจากกระทรวงมหาดไทย ซึ่งวันนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยเขาได้มีหนังสือแจ้งไปยังทุกจังหวัดนะครับ ทุกส่วนราชการนะครับ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 นะครับ เราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ ในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่ว3853 ลงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นะครับ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 นะครับ ในเรื่องนี้นะครับด้วยสำนักนายกรัฐมนตรีได้แจ้งว่าวันอังคารที่ 28 กรกฎาคม 63 นะครับ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เพื่อให้ส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐเนี่ยได้ร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงเห็นสมควรให้ดำเนินกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 นะครับ โดยให้จังหวัดเนี่ยดำเนินการดังนี้นะครับ 1. ประดับพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัด ประดับธงชาติไทย ร่วมกับธงอักษรพระประมาภิไธยวปร พร้อมประดับผ้าระบายสีเหลือง และผ้าระบายสีขาว บริเวณรั้วศาลากลางจังหวัด ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2563 รวมทั้งตกแต่งซุ้ม และประดับไฟบริเวณศาลากลางจังหวัด และถนนสายสำคัญให้สวยงามตามระยะเวลาที่เห็นสมควร 2. จัดสถานที่ลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดที่เหมาะสม โดยประดับพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โต๊ะหมู่บูชา สมุดลงนามถวายพระพรชัยมงคล ปากกาสีน้ำเงิน พร้อมโต๊ะและเก้าอี้ลงนามถวายพระพรชัยมงคลสำหรับบุคลากรในสังกัด และผู้มาติดต่อราชการได้ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2563 รวมทั้งมอบหมายเจ้าหน้าที่คอยดูแลตรวจสอบให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย และจัดเก็บสมุดลงนามถวายพระพรชัยมงคลไว้ที่จังหวัดเมื่อเสร็จพิธี 3 แจ้งส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดให้ดำเนินการตามข้อ 1 และข้อ 2 ด้วย 4 เชิญชวนบริษัท ห้างร้าน และประชาชนในจังหวัด ประดับพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงาน และที่พักอาศัย ประดับธงชาติไทย ร่วมกับธงอักษรพระประมาภิไธย วปร ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2563 รวมทั้งประดับไฟบริเวณอาคารสำนักงาน และที่พักอาศัยให้สวยงามตามระยะเวลาที่เห็นสมควร 5 เชิญชวนบุคลากรทุกภาคส่วนในจังหวัดและประชาชนตามความสมัครใจ แต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2563 อนึ่งสำหรับการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันอังคารที่ 28 กรกฎาคม 2563 กระทรวงมหาดไทยจะแจ้งรายละเอียดของกิจกรรมให้จังหวัดทราบโดยด่วนในลำดับต่อไปนะครับ ครับ และนี่ก็คือแนวทางของการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 นั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ กันในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ